ดีท่านผู้ชมท่านก็นะครับวันนี้ครับเราก็อยู่กันใน Free Fire นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ Free Fire ก็ได้อัปเดตใหม่นะครับโอ้โหคือแบบเกินดูดิดูภาพข้างหลังดิ ก็ข้างหลังก็จะเป็นพวกสีชมพูโอ้โหสวยงามมาก เกินท่านผู้ชม วันนี้นะครับมันก็จะมีหลายด่านเลยที่เปลี่ยนไปมากนะคะ นะครับกับนะคะอะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเรียกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมเรียกว่านะคะทั้งเกมอะ ผมทำ challenge เลยผมอะต้องพูดว่าคะทั้งเกมอะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะ challenge น่ะ challenge ให้ผมพูดคะทั้งเกมอะมาดิ อะสมมตินะสวัสดีค่ะ แม่ง เหมือนตุ๊ดเลยท่านผู้ชม มาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำคอนเทนต์ไปด้วยแล้วก็รีวิว อัปเดตใหม่ไปด้วยนะครับมาโอ้โห ทำ challenge พูดค่ะว่ะเอาเรื่องท่านผู้ชมเอาเรื่อง challenge พูดค่ะทั้งเกม มา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้าเกมกันแม่ง เหมือนกระเทยจริงๆท่านผู้ชมแม่งไอ้เหี้ย คลิปนี้นะครับอาจจะเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปนะคะเพราะว่าคลิปนี้มีคำหยาบนะครับ มา อย่างแรกเลยปืนใหม่ที่เราจะรีวิวคือ AC80 นะคะมาเดี๋ยวเราจะไปลอง damage กันเลยนะครับมา97นะครับ97ถ้าเกิดว่ากดค้างน่ะ อ๋อถ้าเกิดว่ากดค้างเนี่ยกดค้างไว้อย่างนี้ ก็เป็น107นะครับ67กับ107ลองหัวดิ โอ้300ถ้าเกิดว่ากดค้างนะครับก็480มาพอเรารีวิวปืนใหม่ไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นด่านฝึกตั้ง ice wall เก่าเลยนะแต่ว่าเขามีป้ายนี้ขึ้นมานะคะมีป้ายว่า จะฝึกตั้ง ice wall ให้มาทางนี้มาแต่เราเข้าไปดูแต่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชมมันก็เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะคะมาเดี๋ยวเราขอออกก่อนเราไม่ต้องออกอย่างนี้นะเวลาออกประตูเนี่ยให้เราออกอย่างนี้เลยกดยืนยันเลย ออกมาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมและด่านที่เข้ามาใหม่นะครับคือด่านฝึกปาระเบิดนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าให้เข้าไปในประตูนี้มา โอเค ระยะระเบิดมา กดไปที่คำว่านี่นะครับระยะระเบิดนะครับระยะระเบิดนะครับ3 2 1เราสามารถตั้งเวลาเองได้หรือว่าจะยอมแบบให้มันไอ้นี่เองก็ได้นะครับ โอ้เกิน เกิน เกิน มา ก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่ะก็กดยืนยันออกได้เลยนะครับ ส่วนวิสไตล์มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเราไปดูแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไป ก็คือผมเนี่ยจะบอกว่าโซนสไตล์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมานี่มานี่มานี่โซนสไตล์ก็ทำการได้ถามมาสร้างบ้านได้แล้วนะครับ สร้างเครื่องมือ 20โอ้เครื่องมือ 5 เหรียญได้ 20 ได้ 20 การประกอบนะครับท่านผู้ชมก็คือเราสามารถไปที่ร้านค้าแล้วก็กดไปที่สร้างเครื่องมือได้นะครับ แล้วก็สามนี่เหมือนไอคนนี้เลย เก่งมากนี่นะครับ แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้นะครับ หรือว่าจะต่อขึ้นไปวูดแบบบนแบบสวรรค์เลยก็ได้แบบขึ้นไปบนนั้นก็ได้นะครับใครอยากทำบั๊กก็ทำได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมีเหรียญเนี่ยเราต้องไปแบบ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนนี้กันแล้วกัน ก่อนที่เราจะมีเหรียญเนี่ยเราจะต้องไปยิงคนในสวนสำรบให้เยอะนะครับมันถึงจะมีเหรียญเอาไปซื้อมาผมต้องรีวิวให้ได้วันนี้ รีวิวไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะพูดว่ายังไงต่ออะคะ เฮ้ยรัดคิวว่ะ เฮ้ยใครยิงอะ ใครยิงอะ อ๋อ รู้แล้ว แตกหนึ่ง มา ปืนเนี้ยเราต้องกดแบบ แตก ประมาณ4 นัดได้นะครับศัตรูถึงจะตายถ้าเกิดว่าอัดตัวนะ โอ้ดูเหมือนว่าคนในโซนจะเข้ามาเยอะขึ้นนะครับแม่ง มันกันทั้งหมู่บ้านมั้งอะเจาะไอ้วอล แตกไปดิรออะไรจังวันนี้ ปืนเนี่ยมันเสียงเบาไม่ค่อยสะใจเลยนะปืนเนี่ยกระทะวัดไหนวะน่ะ ท่านผู้ชมกระทะวัดไหน โอ้ยโดนลัดคิวตลอดตัว แม่ง เอ้ย โอ้ลัดคิวว่ะ ลัดคิวเหรอ มันลัดคิวอีกแล้วคนนั้นแม่งไอแอนดูน่ะ เอ้ยใครยิง มันคิดจะลุมผมมันท่านผู้ชมดูมันดิดูมันดิ ดูมันดิมันคิดจะลุมอ่ะโอ้ ไม่ไหวดีไม่ไหวดีท่านผู้ชมไม่ไหวดี เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนท่านผู้ชม ได้เพื่อนอ่ะอุ๊ย อ้าวเหรอ ไม่มีศัตรูให้ยิงเลยท่านผู้ชมตอนนี้เงินผมเหลือแค่0 บาท มาท่านผู้ชม โอ้ย ถ้าอะไรนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากสร้างบ้านเนี่ยก็ไปสร้างได้นะครับท่านผู้ชม ก็สามารถไปสร้างได้นะคะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามคลิปนี้ให้เยอะๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ากดติดตามคลิปนี้เยอะๆเนี่ยผมเนี่ยจะทำอะไรรู้ไหมผมเนี่ยจะรีวิวพวก 4v4 นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแต่ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็มีส่งท้ายคลิปหน่อยก็คือ บอลลูนมันสามารถลงได้หลายฝั่งแล้วครับท่านผู้ชมเย้แล้ว ไม่นะสนามมวยที่ข้ารู้จักหายไปไหน เราสามารถกระโดดตรงไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมดูผม นี่นะครับด้านข้างก็กระโดดได้ทุกฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายโอ้คิด